สวัสดีทุกท่านที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอให้คุณมีความสุขทุกวันคืนตลอดไปและตลอดกาลค่ะ คลิปนี้สุขก็มาพร้อมกับหัวข้อที่เคยทำมาแล้วแล้วก็ลบออกไป เพราะมีข้อผิดพลาดนิดนึง สุขก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ อันไหนดูแล้วว่าคลิปไม่น่าจะ <laughs> ไปรอดเลยนะ สุขก็จะลบทิ้งค่ะ จะเหลือไว้แต่คลิปดีๆ เท่านั้นเองที่ไว้ใน YouTube นะ โอเค เขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณ สุขจะไม่ถามตัวตนเพื่อจะให้ คลิปมันกระชับลงจะได้โหลดดาวน์โหลดลงง่ายๆ มาเลือกกันได้เลยค่ะกับ กองที่1นะ กับเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า แสนสวย และเจ้าหญิงเบลแสนเซ็กซี่ และเจ้าหญิงสโนไวท์สุดน่ารักค่ะ มี3กล่องให้เลือกกับหัวข้อเขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณ ดูไม่อินไม่น้อยนะคะ ดูแบบสนุกสนุก เรามาเลือกกันเลย โอเค เลือกกันแล้วใช่ไหมคะ นั้นสุขอ move สองเจ้าหญิงไว้นั้นก่อนนะ มาเริ่มกับเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าสุดสวยตรงนี้ เข้าประเด็นกันเลยค่ะ นะไม่ต้องถามตัวตนคลิปจะได้สั้นลงค่ะ เขาคนนั้นนึกถึงหน้าเขาค่ะ คือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณ <laughs> โอ้ยอะไรอ่ะมาก็ทะเลาะกันเลยอ่ะ ขอ ให้ครบเลย เขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณค่ะนะโอ้ยประเด็นเยอะเลยนะเนี่ยเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า <laughs> นะ ก็เขาคือคนที่ใช่หรือเปล่านะณตอนนี้สุขดูใช่นะคะแม้แต่ว่าจะทะเลาะกันมาหลายรอบแล้วนะ คำว่าใช่บางคนก็5ปี10ปี หรือ20ปีก็ได้แต่ณตอนนี้ ดูจากเริ่มต้นแล้วใช่ค่ะนะ มีการทะเลาะกันมีการเหินห่างกันออกไปแล้วขอเริ่มต้นกันใหม่ขอเคลียร์ขอเคลียร์ จะเคลียร์กี่ครั้งคะหลายครั้งแล้วค่ะยังเคลียร์ไปตลอดเขาบอก ขอเคลียร์นะ คุณก็นะเป็น The Empress เขาก็คือ The Empress ของคุณนะคะนะเขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณ สุขเห็นจะมี ผู้ชายมาเลือกก็ได้นะ มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะ ผู้หญิงคนนั้นเขาที่คุณมาถามถึงนะ เขาเป็นผู้หญิงเก่งหรือผู้หญิงแกร่งนะ ค่อนข้างเก่งเป็น The Empress นะดูดีดูสง่าสวย หรือไม่เขาก็เป็นภรรยาของคุณหรือสามีคุณนั่นแหละค่ะ แต่ทะเลาะกันแล้วก็ ไม่แน่ใจว่า จะเทจบเท่านี้หรือว่าจะไปต่อหรือว่าอย่างไรนะณตอนนี้ยังใช่อยู่เขาเปิดอีก5ใบค่ะ เขา คือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณ ไม่ผ่านนะคะไม่ผ่านค่ะยังได้คบกันอยู่มีการ gift voucher กันค่ะนะไม่ผ่านค่ะ ไม่ผ่านนะ ดูตรงนี้ไม่ผ่านค่ะไม่ใช่ทางผ่านอย่างแน่นอนค่ะมีการดูแลกันนะมีการส่งเสียมีการโอนเงินโอนทองหรือว่ายังไม่ได้โอนก็มีในอนาคตมีโอนอย่างแน่นอนค่ะนะจะมีการโอนการดูแลกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะนะเมื่อ3ไม้1เหรียญและ6เหรียญปรากฏขึ้นอย่างนี้ดีมากๆเลยค่ะนะเอ๊ะกระดิ่งเราอยู่ไหนเราขอกดกระดิ่งให้เลยนะชาวกองที่1นี้ ดี perfect ค่ะนะ เขาจะมีการส่งเสียเลี้ยงดูคุณนะคะหรือดูแลกันและกันนะคะดูแลเป็นอย่างดีเลย จะคือเป็นคู่ของคุณเลยละค่ะนะใช่แล้วค่ะนะไม่มีผ่านตอนนี้นะไม่มีผ่านเขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณไม่ผ่านอย่างแน่นอนขอสรุปเลยแล้วกัน5ใบกับอีกเด็กหนึ่ง จะมีการเดินทางมาหาค่ะขออีกค่ะ เห็นไหม5ไม้และ5ดาบเกิดขึ้น ใช่แหละค่ะคนเรามารู้จักกันมันก็ต้องทะเลาะกันต่างพ่อต่างแม่มาก็ต้องทะเลาะกันนะคะมันจะ perfect กันทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ค่ะนะ ก็ ต้องมีการเริ่มต้นตอนนี้จบกันอยู่ค่ะอยู่คนละที่อยู่คนละทางจบกันอยู่นะ แต่แน่นอนค่ะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้มาดูแลค่ะดูแลคุณเป็นอย่างดีละค่ะยังไงดวงเขาจะมา โอบอุ้มในฐานะการเงินและการงานนะคะมีการส่งเสีย เห็นไหมคะ มีการส่งเสียมีการเลี้ยงดูค่ะ นะแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นก็มีการทะเลาะกันละค่ะมีการเอาชนะสะบั้นหันแหลกค่ะ <laughs> ฉันต้องชนะอย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> ฉันเก่ง คุณว่าอย่างนั้นนะคะ <laughs> นะหรือไม่ก็เขา <laughs> คิดอย่างนั้นนะคะนะฉันดีฉันเลิศฉัน perfect อะไรอย่างนั้นค่ะใช่ค่ะคุณทั้งคู่เหมาะสมกันนะคะเนี่ยนะคุณก็ perfect นะเขาก็ perfect นะคะนะ อย่างทะเลาะก็ทะเลาะกันไปแต่จะได้กลับมาคืนดีกันค่ะจะได้เดินทางมาเจอกันค่ะนะได้เริ่มต้นใหม่อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าใครบางคนที่มาเลือกตรงนี้มีประเด็นนะฝ่ายนั้นมีประเด็นนะ มี มือ ไม่ขอพูด อันนั้นแต่ตรงเนี้ยหมายถึงคนเก่าที่ต้องเคลียร์นะคะอะไรที่มันเคลียร์ไม่ได้ไม่ใช่แค่มือที่3ก็ได้อาจจะเป็นการงานหรือว่า ครอบครัวเขาก็ได้นะเขาต้องเคลียร์ออกตรงนั้นค่ะ เขาจะเคลียร์ได้ค่ะแล้วเจ้า The Sun อยู่ตรงนี้เขาก็จะมาเริ่มต้นกับคุณค่ะนะมา gift voucher ให้คุณค่ะนะอยู่ตรงนี้ค่ะ ดวงทะเลาะกันก็จริงนะคะ นะ แต่ว่าดวงการเงินเขา เหมือนต้องมาช่วยดูคุณนะคะนะต้องมาส่งเสียต้องมา ดูคุณถ้าเป็นผู้ชายมาเลือกกองนี้คุณนั่นแหละ นะจะได้ส่งเสียเขาหมายถึงว่าจะได้ gift voucher ให้เขาค่ะ <laughs> ซื้อของขวัญ อุปถัมภ์เลี้ยงดูอะไรประมาณนั้นนะคะนะ นะ เขาเป็นคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่าน หรือแค่ทางผ่านของคุณยังไม่ผ่านอ่ะยังไม่ผ่านอย่างแน่นอนค่ะใช่นะตอนนี้ใช่คำว่าใช่บางคนนะ5 ปี10 ปีหรือ20 ปีที่เราเห็นนะ ไม่รู้แต่ณตอนนี้มันใช่นะ มันยังไม่ได้ผ่านไปไหนเลยก็จะมีการกลับมาคืนดีกันนะคะอยู่ที่คุณจะตัดสินใจหรือเปล่านะแต่ดวงจะได้ไปด้วยกันและก็จะได้อุปถัมภ์ เลี้ยงดูกันอย่างนั้นนั่นเองค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาว กองที่1กับเจ้าหญิงนะซินเดอเรลล่าจงโชคดี ได้คู่ครอง มาทั้ง เป็น gift voucher ให้คุณนะคะ ทุกอย่างสมหวังดังใจปองเหมือนเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าอยู่ณตรงนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกครั้งค่ะขอให้ความรักของคุณ ลงตัวอยู่ด้วยกันไปด้วยดีขอให้เขาเข้ามา ดูแลคุณทั้งตัวและหัวใจตลอดไปและตลอดกาลขอจบคำทำนายชาวกองที่1ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ โอเค มาต่อกันกับเจ้าหญิง เบลสุดเซ็กซี่นะตรงนี้กองที่1โอเค คลิปนี้สุขไม่ดูตัวตนสุขแบบ เพื่อให้คลิปกระชับลงนะคะ เขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณมาดูกันเลยขอก่อน5ใบค่ะ โอเคเลย ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ได้ใช่ กองที่2นี้ใช่หรือไม่ใช่นะ50-50นะมันมีความที่ คุณ คิดอยู่ว่าเขาอาจจะไม่ใช่บางครั้งก็อยากจะสู้ต่อ บางครั้งก็อยากจะไปต่อไม่พอแค่นี้ค่ะบางครั้งก็มีหลายอย่างที่เขาไม่ได้ดังใจคุณค่ะหมายถึงนิสัยเขาอะค่ะ หรือทั้งสองคนเลยนะ งอนกันขี้งอนเก่งอะ <laughs> งอนเก่งค่ะนะต่างคนต่างเอาชนะดูสิคะนี่เห็นไหมดาบอยู่ตรงนี้สองดาบอีกก็ต่างคนก็ต่างคิดแหละค่ะใช่หรือไม่ใช่เงี้ย จะไปต่อหรือพอแค่นี้คิดมาแล้วหลายครั้งหลายข่าวด้วยกันนะ เลยสงสัยเลยมาถาม แต่ก็มีความอยากดูแลกันอยู่นะมีดวงต้องดูแลกันและกันอยู่ณตรงนี้ก็ได้ค่ะนะแต่ความที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอยก็ยังมีอยู่โอเคขออีก5ใบค่ะ เขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณ โอ้ว้าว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  The Sun ขึ้น ขออีก 2ใบค่ะ ใช่หรือไม่ใช่ก็ จะได้แต่งงานกันแล้วล่ะค่ะนะจะได้เริ่มต่อกันแล้วค่ะยังไงต้องไปต่อนะแรกๆอาจจะอยู่ช่วงปรับนิสัยกันหรือเปล่าไปอย่างนั้นมากกว่าค่ะที่ต้องทะเลาะกันที่ต้องแบบว่าไม่ลงรอยกันแรกๆคู่ของคุณทะเลาะกัน มีการ ตัดสินใจ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ข้างบ้านสุขกับบ้านคนอื่นเขาเพื่อนบ้าน เขา เลี้ยงสุนัขเยอะก็อาจจะมีเสียงดังบ้างบางครั้งบางคราวนะคะไม่ใช่แค่เห่าบางทีก็หอนขึ้น <laughs> เกือบทุกคืนค่ะโอเคค่ะ นะเขาคนนั้น คือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณไม่ผ่านนะคะ อันนี้ก็ไม่ผ่านค่ะเพียงแต่แรกๆนะเมื่อต้องเลิกลาไปก่อนบางคู่นะคะเลิกไปก่อนนะต้องมี <laughs> พอพูดก็มาเลย <laughs> เสียงสุนัขหอน ก็ <laughs> มีประเด็นกันไปก่อน <laughs> คือทะเลาะกันไปก่อนอย่างนั้นนั่นเองค่ะนะทะเลาะกันไปก่อนนะสุดท้ายก็ต้องเดินทางมากันมีการเริ่มต้นมีการขอคืนดีมีการกีบกันใหม่ <laughs> ขอคืนดีกันใหม่นะแล้วก็จะมีดวงได้แต่งงานกันด้วยนะคะเนี่ยจะได้แต่งงานกันค่ะนะถ้าคุณแต่งงานกันแล้วแล้วเลิกกันไปแล้วคุณก็จะได้มาเริ่มต้นใหม่ค่ะใช่อยู่แล้วค่ะนะใช่ค่ะนะ ใช่แน่นอนค่ะนะเริ่มต้นคราวหน้านี่ก็ดีค่ะนะหรือว่าคุณเพิ่งกำลังเริ่มต้นกันแหละนะตรงเนี้ยดีค่ะนะก็จะไปในทางที่ดีกันนะ ต่างคนต่างปรับสุขพยายามจะพูด ให้ชนะกับเสียงสุนัขข้างนอก <laughs> ให้ดังกว่า เพราะเวลาเขาหอนนี่ก็จะหอนแบบโอ้เหมือน 20-30 ตัวไม่รู้อะไร <laughs> แทบทุกคืนเลยช่วงตีหนึ่งตีสองแล้วตอนนี้สุขอัดคลิปในช่วงตีหนึ่งพอดีเลยจะตีหนึ่งค่ะโอเค นั่นแหละค่ะ <laughs> มาต่อกันต่อค่ะนั่นแหละค่ะไปแน่นอนค่ะไปกันต่อค่ะคุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ ตามดูตรงนี้เป็นคู่กันค่ะเป็นคู่กันคำว่าคู่นี่สุขไม่ได้รับว่าคู่ตลอดชีวิตนะบางคนเห็นไหมคะอยู่กันลูกสองลูกสามแล้วยังเลิกกันไปเลยค่ะนะ20-30 ปียังเลิกแต่ณตรงนี้มันเป็นคู่กันนะไพ่เป็นคู่กันนะคะคู่กันแน่นอนค่ะแต่ไม่การันตีว่ากี่ปีแต่ณตอนนี้ใช่แน่นอนแล้วมีดวงได้แต่งงานกันสูงมากถึง 99% อย่างนั้นเลยก็ว่าได้ค่ะโอเคนั้นมาสรุปกับอีกเด็กหนึ่งเลย5ใบค่ะ ก่อนที่เสียงสุนัขมันจะ <laughs> เสียงดังกบเสียงเรา เห็นไหมคะสี่ไม้และสี่ไม้การแต่งงานเกิดขึ้นค่ะต้องมีการแต่งงานค่ะนะ เขาคือคนที่ใช่หรือแค่ ทางผ่านของคุณว้าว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  perfect ค่ะนะ perfect นะประกบกันเลยเนี่ย10ถ้วยจบด้วย10เหรียญคู่กันแล้วค่ะคู่กันแล้วคู่แล้วจะรวยค่ะรวยค่ะรวยและรวยคือมันคู่ที่สมพงษ์อะค่ะนะเป็นคู่ที่สมพงษ์อยู่กันแล้วร่ำรวยค่ะเหมือน ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดค่ะนะก่อนที่คุณจะสมหวังนั้นต่างคนต่างก็เหมือนผ่านอุปสรรคกันไปก่อนนะคะอุปสรรคครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นการงานการเงินของเขาของเราด้วยหรือของเขาด้วยค่ะแต่พอมาอยู่ด้วยกันก็จะรวยค่ะนะเหมือนดวงคุณไป อุ้มชูดวงเขาให้เขามีการมีงานดีหรือเขาก็มาอุ้มชูคุณก็ได้ค่ะนะมีหรือบางคู่ บางคนนะคะที่มาเลือกกองนี้ก็รักๆเลิกๆมาหลายทีแล้ว แต่สุดท้ายก็มาลงเอยกันค่ะนะ ได้กลับมาคืนดีกันอย่างเงี้ยหรือแปลอีกอย่างหนึ่งรักเลิกมาจากคู่อีกคู่หนึ่งอะค่ะคือคนเก่าของเขาหรือของคุณแต่พอมาได้เจอกับคุณแล้วคุณเจอกับเขาแล้วจะเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยจะมีการแต่งงานมีลูกมีเต้า ด้วยกันจบดีค่ะ <laughs> เสียงรถมาอีกแล้ว <laughs> ต้องขอโทษด้วยค่ะโอ้เสียงบ้านสุขนี่มีหลายเสียงค่ะ <laughs> ทั้งเสียงรถติดถนนใหญ่ถนนมิตรภาพเลยแล้วก็เสียงสุนัขหอนโอ้เยอะแยะไปหมดเลยโอเค กลับมาที่เดิมค่ะดีนะคะดีจบดีค่ะจบสวยแล้วชาวกองที่สองกับเจ้าหญิงเบลสุดเซ็กซี่ตรงนี้จบสวยค่ะคุณจะได้ครองรักกันไปอย่างนาน เท่านานเลยก็ว่าได้จะมี ลูกมีความรักที่ดีต่อกันก็ขอ อวยพรให้เพิ่มเติมให้คุณสมหวังกับความรักครั้งนี้สมหวังครองคู่กันไปอยู่กันไปจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรดูแลหัวใจกันและกันตลอดไปและตลอดกาลค่ะขอจบคำทำนายชาวกองที่2ไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมชาวกองที่2ก็มาต่อกับ เจ้าหญิงสโนไวท์สุดน่ารักตรงนี้ค่ะสโนไวท์ เอา หมายเลขเรามาสิ <laughs> อยู่ตรงไหนเอ่ย โอเค เจ้าหญิงสโนไวท์สุดน่ารักตรงนี้โอเคมาเข้าประเด็นกันเลยค่ะ ชาวกองที่3ของเราโอ้มีหลายเสียงเหลือเกิน เสียงดังนู่นเสียงดังนี่ บางที สุขทำชิปจะทำขนาดแบบว่ากลางวันไม่ทำแล้วนะเพราะเสียงดังจะทำช่วงกลางคืน <laughs> ปรากฏว่าช่วงกลางคืนก็เสียงดังเหมือนเดิม โอเคเลย เจ้าหญิงสโนไวท์ ขอ5ใบค่ะโอ้กระเด็น <laughs> โทษค่ะโอ้ยค่อนข้างแรงนะ แรง ค่อนข้างแรง อ่ะขอ5ใบเลย เขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่าน ของคุณนะ โอเค โอ้นั่นไงมาแล้วสุนัขเสียงสุนัข โอเคเขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณ กับเจ้าหญิงสโนไวท์กองนี้สุข ขออ่านไปตามไพ่เลยนะคะต้องขออนุญาตณตรงนี้ค่ะเขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณค่ะนะ คุณเลิกลา ห่างเหินเหินห่างแล้วก็ไปกันมาเจอกัน <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง รักๆเลิกๆอะค่ะกับคนนี้ก็มาหลายรอบแล้วนะคะรักๆเลิกเลิกกันมาหลายรอบแล้ว นะ แล้วก็แนวโน้มก็ มีแนวโน้มว่าจะได้ห่างๆกันอีกค่ะจะได้ห่างกันอีกทีหนึ่งค่ะนะ จะได้ห่างกันอีกทีหนึ่งห่างกันแล้วก็กลับมาคืนดีกันอะไรประมาณนี้ค่ะ จบกันค่ะก็เขาค่อนข้างอารมณ์ค่อนข้างร้อนอะค่ะนะคนนั้นของคุณชาวกองที่3ค่อนข้างร้อนหรือว่าคุณเองก็ได้เป็นคนที่อารมณ์ร้อนค่ะนะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน แล้วก็ต่างคนต่างร้อนแล้วก็หันหลังให้กันและกันนะแล้วก็ทำให้คุณคุ้นคิดอะค่ะว่าเอ๊ะเขาใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็อีก5ใบค่ะ เขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณ เอ๊ อุ๊ย โทษค่ะ โอเคณตรงนี้ กองที่3เนี่ยนะคะ กองที่3นี้สุขให้คุณเลือกเองนะว่าเขาคือคนที่ใช่หรือเปล่านะแต่สุขขออนุญาตอ่านไปไพ่นะ ดวงค่อนข้าง มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างยังไม่เต็มเหมือน ยังสนุกกับชีวิตตัวเองยังไม่พอค่ะนะเพราะเขาเป็น The Star หรือเปล่านะหน้าตาดีรูปร่างดีอย่างนั้นก็ได้ค่ะนะหรือเป็นคุณก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่า ยังไม่ใช่ยังไม่เต็มอะค่ะถามว่าเขาชอบเขารักคุณไหมชอบนะคะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็น The Star The Star ไม่ได้หมายความว่าเป็นดาราอย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นคนที่มีสง่าราศีมีเสน่ห์ใครเห็นใครรักอย่างนั้นก็ว่าได้ค่ะนะ แล้วก็เป็นเก้าถ้วยอยู่ยังไม่เต็มนะคะ ยังไม่เต็มแต่ดวงก็เขาก็เป็นคนใจดีนะหรือคุณก็ได้มีการดูแลการเอาใจใส่นะ การ gift voucher การซื้อของน่ารักน่ารักให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ก็เขาก็มีมุม โมเมนต์นั้นเหมือนกันนะคะนะแต่เหมือนดวงคุณกับเขาอ่ะเหมือนค่อนข้างแรงกันแรง เจอกันก็ได้เหมือนธาตุไฟกับธาตุไฟเจอกันนะคะ ก็เลยปะทะกันนะห้าดาบอยู่ตรงนี้และ The Tower ก็อยู่ตรงนั้นและแปดถ้วยก็อยู่ตรงนู้นโอ้นะ มันไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่อะค่ะคำพูดหรือวาจาการกระทำก็ได้อย่างนั้นเองขออีก5ใบค่ะ เขาคนนั้น โอ้จะมาแถมอีกทำไมแล้ว8ถ้วยอยู่ตรงนั้นแล้วยังมา4ถ้วยอีก อ่ะขออีก เขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณ ให้คุณตัดสินใจเลยนะชาวกองที่3นี้นะ ดวงก็เหมือนอยากไปต่อกันอยู่นะอยากอยู่เหมือนปรับกันอยู่อะค่ะ ปรับนิสัยอยู่ นะเหมือนปรับนิสัยกันอยู่ ปรับนิสัยกัน อยู่ประมาณนั้นค่ะปรับมาหลายครั้งแล้วอะ <laughs> ปรับแล้วก็ยังทะเลาะกันอีกอะนะยังเป็นเก้าถ้วยอยู่เลยตรงนี้ ยังเป็นเก้าถ้วยอยู่เลยยังไม่เต็ม <laughs> หรือว่าเป็นคุณก็ได้คำว่าไม่เต็มหมายถึงว่า ถ้าเต็มก็คือเอ้ยคนนี้ใช่แหละ <laughs> แม่ของลูกพ่อของลูกของฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในตรงนี้ ยังไม่ใช่อารมณ์นั้นสักทีเดียวค่ะนะยังไม่ใช่อารมณ์แบบ แม่ของลูกพ่อของลูกอะไรประมาณนั้นอะค่ะนะ ก็ให้คุณตัดสินใจเองนะกองนี้สุขไม่ฟันธง ว่าเขาคือคนที่ใช่นะแต่ดวงก็ยังมีการส่องกันอยู่นะช่วงนี้น่าจะห่างๆกันไปนะห่างกันไปห่างนะไม่ได้คุยกันแน่นอนเลยอะแต่ก็เขาก็ส่องคุณอยู่นะส่องอยู่ ส่องอยู่ว่าทำอะไรอยู่บ้างหรือคุณก็ได้แอบส่องเขาค่ะก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝืนความรู้สึกตัวเองอยู่นะ ประมาณว่าโอ๊ยไม่ต่อแล้วฉันจะเงียบๆถ้าไม่ทักฉันมาฉันก็ ถ้าไม่ทักฉันมาฉันก็ไม่ทักฉันก็ไม่พูดอะไรประมาณนี้ค่ะนะ เก็บความรู้สึกตัวเองไง แต่ใจก็ส่องอยู่ <laughs> มือนี่จับมือถือส่องอยู่นะแต่จิตใจบอกว่าเออฉันไม่ทักไปหรอกฉันไม่ส่งข้อความไปหรอกเนี่ยอะไรเงี้ย ใครส่งข้อความไปก่อนคนนั้นแพ้อะไรประมาณนี้ว้าวความรักไม่ใช่เกมนะคะความรักคือความ เข้าใจและการดูแลเอาใจใส่นะ ฉันคือคุณ คุณคือฉันต้องคิดแบบนั้นถ้ารักกันจริง จะไม่มีฉันและไม่มีเธอมีแต่คำว่าเราเท่านั้นนะคะ นะแต่ตอนนี้ยังเป็น9ถ้วยอยู่โอเคสุขจะเปิดให้สรุปอีก5ใบ เขาคือคนที่ใช่หรือแค่ ทางผ่านของคุณ ความมั่นคงยังมีอยู่ค่ะนะ ความมั่นคงก็ยังมีอยู่นะ ถามว่า เขาคนนั้นคือคนที่ใช่ หรือแค่ทางผ่านของคุณ สุขขออ่านไปตามไพ่แล้วกันค่ะนะ ค่อนข้างคิดช้าค่ะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนคิดช้าสักนิดหนึ่งนะ เขาเหมาะสมที่จะแต่งงานตอน40 อัพไปแล้วคนนี้นะหรือพลังงานกลับกันก็ได้ อาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะนะ เขายังห่วงความโสดของเขาก็ว่าได้ค่ะ ความโสดความที่ ไปกับเพื่อนก็ได้ทำงานอะไรก็ง่ายได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรมากีดขวางเงี้ยเหมือนความเชื่อของเขายังแบบรักสนุกอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะนะ แต่เมื่อแก่เฒ่าไปเขาก็ค่อยๆคิดได้ค่ะแต่ความมั่นคง ถามว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจเลยก็ไม่ใช่หมายความว่าเขามีคนอื่นนะเพียงแต่เขาเป็นคนสนุกสนานเป็นคนที่รักอิสระนะคะแต่ความมั่นคงก็ยังมีกันและกันอยู่นะ King of Cup อย่างเงี้ย นะ King เหรียญKing เหรียญนี่ก็เขาก็ยังมั่นคงกับคุณอยู่นะคะนะเขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณ สุขถ้าเป็นสุขขอแนะนำให้ดูไป มากกว่านี้สักนิดหนึ่งค่ะแต่ตอนนี้เริ่มใช่ละ 80% แล้ว เริ่มใช่แล้วไอ้ที่ทะเลาะกันมาที่เหินห่างกันมาที่มีประเด็นกันมานั้นนะ ก็ให้มันผ่านไปแต่ณตรงนี้เริ่มจะมาเข้ารูปเข้ารอยแล้วค่ะแต่ก็ต้องใช้เวลาไปอีกนิดนึงค่ะสุขขอให้คุณตัดสินใจเลยนะว่าเขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณแต่ณตรงนี้ ความมั่นคงก็อยู่ณตรงนี้แต่ไม่มีความ ไพ่ความรักแบบเลิศขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยไม่กล้าฟันธง แต่ก็จะไปกันได้เรื่อยๆค่ะก็ขอแนะนำให้คบแบบเพื่อนๆจะดีมากเลยนะหรือบางคนมาถามถึงเพื่อนนะเป็นเพื่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้สุก็ไม่รู้นะ เป็นเพื่อนกันแล้วก็เขาคนนั้นที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณนะคะนะยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยแต่มาถามแล้วบางคนนะคะก็มีหรือแค่แบบว่าเป็นเพื่อนกันคบรักๆเลิกๆรักๆเลิกๆเจอเลิกๆอย่างเงี้ย มาถามถึงก็ได้ก็ว่าได้ค่ะแต่ณตอนนี้ไม่ฟันธงนะคะอยู่ที่คุณว่าจะ เขาเป็นคนที่ใช่ของคุณหรือเปล่าแต่ณตอนนี้ เหมือน ความนิ่งความนานมันยังอยู่นะความนานความนิ่งอ่ะคำพูดที่ก็จะออกมาได้แต่ละคำ นานนะ <laughs> บางครั้งบางคนก็ <laughs> ไม่อยากคุยกันเลยแบบอยู่ห่างๆกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าได้อย่างนั้นเองค่ะ แต่ถ้าจะไปต่อก็ นะ คุณก็ให้คุณตัดสินใจเองค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะเขาคือคนที่ใช่หรือแค่ทางผ่านของคุณสำหรับกองนี้สุข ขอแนะนำให้คบแบบเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วอีกปี2ปีค่อยตัดสินใจกัน <laughs> นะแต่ความมั่นคงความช้ายังอยู่ตรงนี้ ก็ขอให้คุณสมหวังกับความรักชาวกองที่3นะขอให้คุณรักใครเขาก็รักคุณตอบขอให้มีความรักอย่างจริงใจตลอดไปและตลอดการดูแลหัวใจและร่างกายของคุณให้ดีที่สุดรักมั่นคงเป็นของคุณตลอดไปและตลอดการขอจบคำทำนายชาวกองที่3ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะชาวกองที่3